สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ กลับมาอยู่ด้วยกันในเกม Oxygen Not Included อีกเช่นเคย หลังจากที่เราทำห้องบำบัดน้ำไปเสร็จเรียบร้อยเนี่ย สิ่งต่อไปที่แอดจะทำก็คือห้องสร้างออกซิเจนจากน้ำนะคะ โดยที่จะสร้างจากตรงด้านบนนี่แหละ เริ่มขุดรอแล้ว อ่า เดี๋ยวแอดจะสั่งงานดูปให้ขุดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีนึงค่ะ ตอนนี้ดูเคลียร์พื้นที่เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วแอดก็บังเอิญเห็นอมัลกัมทองอยู่ตรงนี้ แอดอยากได้อะ แต่มันก็จะติดโซนสลามหน่อยนะคะ ก็ต้องระวังอย่าไปขุดโดนสลามนะคะ ถ้าเราขุดโดนสลามเนี่ย มันก็จะเป็นเชื้อฟุ้งกระจายเต็มฐานจะจัดการยากมากๆเลยคราวเนี้ย อ่า สิ่งที่เราขุดมันไม่โดนเนาะ เราต้องเช็คดูดีๆนะ ถ้าใครไม่มั่นใจแอร์ก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งไปใกล้มันดีกว่านะคะ ได้อมัลกัมมาแล้วก็เดี๋ยวสั่งเก็บกวาดก่อน เราจะได้เอาไปใช้ เมื่อเราเคลียร์ทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาที่จะมาสร้างห้องกันแล้ว แอดก็จะเอาพื้นนะ มาวางอย่างนี้นะคะ ต่อกันสองบล็อกแล้วก็เว้นหนึ่ง หนึ่งช่อง ไอ้ตรงข้างบนเนี้ย แอดจะเอาเครื่อง เอ่อ Electrolyzer มาวางนะ ส่วนข้างล่างเนี้ยก็สูงสามช่องนะคะ ขนาดห้องทั้งหมดจะอยู่ที่ สิบสามคูณเก้า เนาะ เดี๋ยวเอาพื้นระบายอากาศ มาใส่ด้านข้างอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะทำที่ระบายอากาศข้างบนไว้สักนิดนึงนะคะ ทำเผื่อเราเอาก๊าซมาเก็บรวมกัน อันนี้จะต่อให้เรียบร้อยเลย เผื่อไว้ค่ะ เผื่อได้ใช้ แต่ถ้าไม่ได้ใช้ก็ไม่เป็นไร แล้วแอดก็จะเอาที่เทของเหลวมาวางนะคะ ต่อไปเราก็จะเอาปั๊มก๊าซนะคะ มาวางไว้ข้างล่างเนาะ แอดจะใช้เป็นอามันกัมทองนะ ที่ไปแอบขุดข้างบนมาเมื่อกี้นี้แหละ อ่ะ เมื่อกี้นี้วางผิดที่ ที่ต้องใช้อามันกัมทองเพราะว่ามันทนความร้อนมากพอสมควรนะ ตอนนี้เรามี เอ่อ ทรัพยากรที่ทนความร้อนก็คืออามันกัมทอง บวก ห้าสิบ องศาเลย แต่ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้ทองแดงได้นะคะ ก็วางประมาณนี้นะคะ สี่ช่องให้มันตรงกับเครื่อง เอ่อ Electrolyzer เอาละค่ะ ตอนนี้ดุ๊บก็ได้สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งที่เราสั่งงานรูระบายอากาศ ก็จะมีพื้นเอาไว้กั้นก๊าซด้านบนนะคะ ก็คือก๊าซไฮโดรเจน ส่วนข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นก๊าซออกซิเจนนั่นเอง อ่า แล้วเราก็จะเอาเครื่อง Electrolyzer เนี่ย มาวางไว้ข้างในนะ ตรงช่องแบบนี้นะคะ อ่า แต่ตอนนี้แอยังไม่ได้วางส่วนรูระบายก๊าซเนี่ย ตรงนี้แอสร้างไว้เผื่อเฉยๆว่าในอนาคตเผื่อเราแบบบุกเบิกจนเจอ เอ่อ ไกเซอร์ที่เป็นไกเซอร์ของก๊าซไฮโดรเจนเนาะ ประมาณแบบเนี้ย อ่า แต่มันก็อาจจะมีสีอะไรที่แตกต่างกันออกไปเนาะ เราก็สามารถสูบก๊าซเนี่ยมาเก็บไว้ในห้องนี้ได้นะคะ แต่ถ้าหากเราไม่เจอก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็ปล่อยทิ้งไว้ แล้วก็จะต่อไว้ประมาณนี้นะคะส่วนการเก็บก๊าซที่ให้ได้มากกว่าความดันที่รูระบายกำหนดเนี่ยก็สามารถทำได้นะ โดยการที่เติมน้ำเข้ามาในช่องรูระบายตรงนี้ค่ะ แอร์ก็จะเติมไว้ทั้งสองช่องเลย ไม่ให้เกิน สองพัน กรัมต่อหนึ่งช่อง ถ้าเรามาคลิกดูตรงนี้เขาก็จะบอกว่ามันจะระบายอากาศได้ในความดันไม่เกิน สองพัน กรัม ถ้าเกิดว่าเราเอาน้ำมาใส่ของเหลว อ่า ถือว่าเป็นของเหลวมาใส่เนาะ มันก็จะทำให้ปล่อยออกมาได้แบบไม่มีลิมิตเลยนะคะ แล้วมันก็จะทำให้เราปล่อยก๊าซมาได้เรื่อยๆ ก็เก็บไว้ในห้องนี้ได้แบบไม่มีจำกัดเลยเนาะ คราวนี้เราก็ต้องหาน้ำมาเติมในสองช่องนี้เนาะ ซึ่งแอร์ก็จะใช้เป็นน้ำใสนั่นเอง ก็คิดว่าน่าจะเอามาจากไอ้ตรงนี้แหละ ไอ้จากเครื่องสกัดโลหะนี่แหละ แต่ก็ต้องปิดเครื่องซูเปอร์คอมพิวเตอร์แล้วก็ปั๊มน้ำทั้งหมดเนาะ เพื่อที่จะให้ดูปมาขนน้ำจากตรงนี้ แล้วคราวนี้เราก็จะมาเลือกน้ำค่ะที่ไม่เกิน สองพัน กรัม ไปเทใส่ แต่ตอนนี้มันยังไม่มี เดี๋ยว เดี๋ยวเรารอไปก่อนเนาะ เดี๋ยวให้ดูเขาเอาน้ำเซตนี้ไปใช้ให้มันหมดก่อน แล้วก็เดี๋ยวปล่อยน้ำมาเช็ดน้ำใส่ขวดใหม่ ก็ค่อยให้ดูเอามาเทนะคะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูอีกครั้งนะคะ โอเค ในขณะที่รอดูเนาะ เดี๋ยวแอดก็จะมาทำท่อก๊าซจากเครื่องปั๊มนี่แหละ คือเราก็จะเอาก๊าซออกซิเจนออกมาปล่อยในฐานใช่ไหมล่ะ ก็สองเครื่องปั๊มก็มาปล่อยในรูเดียวกันเลย แล้วกันเนาะ อ่า ก็จะออกมาประมาณนี้ แล้วเพื่อนๆก็ลองดีไซน์ดูก็ได้ค่ะ แล้วแอร์ก็จะใส่สวิตช์ สวิตช์ส่งสัญญาณ สวิตช์ส่งสัญญาณธรรมดาก็พอค่ะ เพราะว่าแอร์คิดว่าแบบแมนนวลน่าจะเหมาะกับแอร์มากกว่า อยากใช้เมื่อไหร่ก็เปิด อยากปิดเมื่อไหร่ก็ปิดอะไรประมาณนี้ จะไม่ใช้สวิตช์แรงดันเนาะ อันนี้ก็ลองประยุกต์ตามความเหมาะสมของฐานเราแล้วก็ความชอบของเราเนาะต่อไปเราก็จะเอาน้ำมาเทในช่องพวกนี้นะคะ เพื่อที่จะให้เครื่อง เอ่อ อะไรนะ Electrolyzer แยกก๊าซไฮโดรเจนกับออกซิเจน ไปคนละทิศคนละทางนะคะ โดยที่แอก็จะใช้น้ำสองชนิด ก็คือน้ำเกลือแล้วก็น้ำใส สองช่องข้างล่างเนี่ยเราจะเอาน้ำเกลือมาใส่นะคะ โดยที่จากที่เหลือจากเรารับมาจาก printing pot เนาะ และเหลือจากการทำประตูตรงนี้เนาะก็จะใช้น้ำเกลืออยู่ที่ สองร้อย กิโลกรัมนะคะ เราก็เลือกไปเลยน้ำเกลือ เมื่อเราเทแล้วก็จะได้ช่องละ หนึ่งร้อย กิโลกรัมนะคะ ก็หารกันเนาะ เดี๋ยวเรารอดูปตื่นเนาะ แล้วค่อยสั่งเขามาทำงานตรงนี้กันนะคะ ดูปได้ถือน้ำวิ่งมาแล้วนะคะ เราก็ไปกดดูกันหน่อยว่าเขาแบกน้ำมาเท่าไหร่ สองร้อยสี่สิบสองร้อยสี่สิบ แต่เราต้องการ สองร้อย เพราะฉะนั้นเขาก็จะไปส่งที่เครื่องอื่นเนาะ เดี๋ยวเราก็ค่อยเช็ดออกก็ได้ แต่เครื่องแรกเนี่ยเราได้ สองร้อย แล้ว เพียงพอตามที่เราต้องการแล้วเนาะ ก็จะอยู่ที่ช่องละ หนึ่งร้อย คราวนี้เราก็สั่งปิดการทำงานเลยค่ะ ส่วนตรงนี้ เราปิดไปก่อนเนาะ แล้วเราค่อยเช็ด อันไหนที่มันโอเคแล้วเราก็ปิดการทำงานไปเลยค่ะอ่า เดี๋ยวก็รอดูปมาจัดการสองช่องนี้ให้เรียบร้อยนะคะ โอเค เมื่อเรียบร้อยก็สั่งปิดการใช้งานที่เทน้ำทั้งหมดเลยก็แล้วกันนะคะ คราวนี้มันมีน้ำเกลือเศษอยู่ข้างบนเนาะ สองขวด แอดก็จะเอามาเทตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ค่อยเช็ดใส่ขวด คราวนี้เราก็จะเอาน้ำใสมาเทใส่ตรงนี้นะคะ เป็น layer ที่สองเนาะ ซึ่งเราต้องการน้ำใสทั้งหมด สามร้อย นะคะ ก็จะแบ่งเป็นช่องละ หนึ่งร้อยห้าสิบ เนาะ ข้างล่างมันช่องละร้อยอยู่แล้ว อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วเราก็ไม่ต้องไปสนใจ ทีนี้เราก็จะเอาน้ำใสเนี่ยมาใส่สองช่องข้างบนเนาะ ให้ได้ช่องละหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ คราวนี้เราก็ไปเปิดปั๊มน้ำข้างล่าง เพราะว่าน้ำจากเครื่องสกัดแร่มันไม่มีแล้ว เราเอามาใช้หมดแล้ว แล้วก็อย่าลืมปิดเครื่องวิจัยเนาะ อ่า ดูก็ปั๊มน้ำเรียบร้อยแล้ว ไหนขอดูสิ แอดต้องการให้เขาถือไปแค่สองร้อย คือดูปแต่ละคนเนี่ยความแข็งแรงเขาไม่เท่ากันเนาะ เพราะฉะนั้นการแบกของหนักเบาเนี่ยก็จะแตกต่างกัน ตอนนี้ก็จะวุ่นวายนิดนึงนะคะ เดี๋ยวยกเลิกก่อน อ้าวทิ้งเลย ทิ้งเลย โอ้โห นิสัยไม่ดี อ่า เดี๋ยวเราหาดูปคนที่แบกได้สองร้อยเนาะ มาแบกน้ำแล้วก็เอามาเทตรงนี้นะคะ อ่า อันนี้ไม่ได้ นี่เกิน หยุดเลย แต่ถังนี้สองร้อยใช่ไหมล่ะ เราก็สั่งให้เขาไปเทเลย โอเค เรียบร้อยสำหรับอันแรก อันนี้ล่ะ สองร้อยไปเอาล่ะ ต่อไปเราก็จะเอา เอ่อ เครื่อง Electrolyzer นะคะ มาวางแบบนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าเราเติมของเหลวเยอะเกินไปเนี่ย มันจะทำให้เครื่องติดสถานะจมน้ำนะคะ ก็คือจะไม่ทำงานนั่นเอง แล้ว การทำงานของเครื่องนี้ทำไมเราถึงต้องต้องเติมน้ำ เพราะว่าเราต้องการให้น้ำเนี่ยมันแยกก๊าซให้เรา คือเวลามันทำงานเนี่ย มันจะมีแรงเหวี่ยงของน้ำนะคะ เหวี่ยงไปซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างเงี้ย ทำให้ ไฮโดรเจนก็จะอยู่ด้านบน ส่วนข้างล่างก็จะกลายเป็นออกซิเจนเนาะ มันก็จะแยกก๊าซกันไป โดยปริยายไปเลย ก็จะสะดวกสบายนะคะ ตรงนี้ และมันก็จะไม่ทำให้ก๊าซสองชนิดเนี่ยไหลมารวมกัน สร้างความวุ่นวายกับการแยกก๊าซเนาะ จากที่แอได้บอกไปว่าแอต้องการน้ำใสที่ layer ข้างบนเนี่ยเป็น เอ่อ สามร้อยใช่ไหมคะ ช่องละหนึ่งร้อยห้าสิบเนาะ คือทำไม เพราะว่าเวลาเครื่องมันทำงานเนี่ย มันก็จะเกิดแรงเหวี่ยงนะคะ เหวี่ยงน้ำไปซ้ายไปขวาไปซ้ายไปขวา คือปริมาณแรงน้ำที่เหวี่ยงเนี่ย มันจะเหวี่ยงไปประมาณ เจ็ดสิบห้า กก นั่นเอง ดังนั้นน้ำที่จะอยู่ในช่องนี้ต้องมีปริมาณไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบห้า กก เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันมีน้อยกว่านั้นเนี่ย มันจะทำให้การแยกก๊าซของเราเนี่ยไม่สมบูรณ์ ก๊าซมันจะปนกันผสมกันไปมั่วเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเติมให้เยอะ ถามว่าเติมไว้ที่ช่องละหนึ่งร้อยเนี่ยมันเพียงพอไหม มันก็เพียงพอนะ แต่แอ้คิดว่าแอ้อยากจะเติมให้เผื่อไปเลย เอาความมั่นใจไปเลยก็คือเติมสามร้อยต่อสองช่องนะคะ ก็ตกช่องละหนึ่งร้อยห้าสิบนั่นเอง ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะให้ดูปมา เติมให้มันเรียบร้อยเนาะ ทั้งสี่บล็อกของเรา อันนี้ต้องระวังนะคะ เวลาดูปเท เพราะว่าตอนนี้เราเติมไปสองร้อยแล้ว เราขาดอีกหนึ่งร้อย เอาละค่ะ ตอนนี้ดูปถือน้ำมาแล้ว เราต้องการเพิ่มอีกแค่หนึ่งร้อยนะคะ เพราะจากเดิมเรามีสองร้อยเนาะ อ่า ทีนี้ดูปเขาถือมาเนี่ย มีสองร้อยกก เราต้องการครึ่งเดียวนะคะ เดี๋ยวเราก็ให้เขาเทลงไปเลย เราเล่นแบบช้าๆนะ แล้วเราก็คลิกที่เครื่องเทน้ำ เขาก็จะบอกว่าเทน้ำไปเท่าไหร่ ถ้าได้ปริมาณต้องการเราก็ให้หยุด โอเค ประมาณนี้นะคะ แอร์ก็จะหยุดเนาะ แล้วก็สั่งปิดการใช้งานไปเลย แล้วเราก็รื้อเครื่องไปเลย อันนี้เราได้ตามที่เราเพียงพอแล้วอาจจะบวกลบนิดหน่อย อันนี้คือไม่เป็นไร เพราะว่าค่าวิกฤตมันอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า กก เราเผื่อไป เพิ่มอีกเป็นฝั่งละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ น่าจะโอเคแล้วแหละ ทีนี้ น้ำที่เหลือจากเมื่อกี้เนี่ย มันก็เหลืออีกประมาณร้อยหนึ่งเนาะ เราก็เอาไปเทใส่ช่องที่สอง แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เช่นเดียวกันต่อไปช่องที่สาม ช่องที่สี่ เราก็ทำเหมือนกันนะคะ อ้าว พักพอดี อ้าว กะที่สองเขามาทำงานอยู่ โอเค นี่ก็เรียบร้อยไปสองช่องเนาะ หลังจากนั้นเราก็รื้อได้เลย เดี๋ยวมาเช็คความถูกต้องกันอีกทีนึงนะคะว่า น้ำที่เราใส่เป็น layer เนี่ยมันถูกต้องตามที่เราต้องการไหม ข้างล่างช่องหนึ่งหนึ่งร้อย ข้างบนร้อยห้าสิบ เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องใช้น้ำเหมือนแอร์ก็ได้นะคะ จะเป็นของเหลวประเภทไหนก็ได้ แต่ต้องคนละชนิดกันนะ หลังจากนั้นแอร์ก็จะเอาเครื่อง Electrolyzer มาวางนะคะ ใช้อมัลกัมทองเนาะ วางเลย ประมาณนี้ เก็บข้าวเก็บของออกให้หมดนะคะ เดี๋ยวใส่ปั๊มก๊าซตรงนี้ด้วย เผื่อเราต้องการใช้ ไฮโดรเจน เราก็จะได้มาต่อเอาจากตรงนี้เลย ต่อไปเราก็จะต้องวางท่อน้ำเนาะ เพราะว่า เครื่อง Electrolyzer จะต้องใช้น้ำใสนะคะ แอร์จะใช้สะพานข้ามท่อแบบนี้ ต่อให้เรียบร้อยเลย ต่อออกไปข้างนอก ที่ต้องใช้สะพานข้ามท่อเพราะว่าแอร์จะต้องทำ ท่อหล่อเย็น อันนี้คือเราต้องทำไว้เลย เพราะว่าห้องนี้จะกลายเป็นห้องปิดตายแล้ว เราจะเข้ามาไม่ได้ สร้างไว้เลยนะคะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้สั่งสร้างให้เรียบร้อยเลยนะ เพราะว่าเราจะปิดตายห้องนี้นะคะ เดี๋ยวปิดสวิตช์ปั๊มก๊าซไว้ก่อน แล้วก็เอาสวิตช์ไปติดที่เครื่อง Electrolyzer เนาะ กับปั๊มก๊าซด้านบนนะคะ เดินสายสัญญาณให้เรียบร้อย คราวนี้เดี๋ยวขอมาเช็คน้ำใสตรงนี้ก่อนนะคะ เราจะต้องเอาไปเทใส่รูระบายตรงที่เราทำไว้ด้านบนฝั่งนี้นะ ไอ้ต้องการประมาณอยู่ที่ พันห้าร้อย หรือ พันหกร้อย กรัม ตัวกอไก่ตัวเดียวนะคะ ทีนี้เราก็มาเลือกว่าขวดไหน มีปริมาณตามที่เราต้องการ เราก็สั่งลำเลียงมาตรงนี้เลย เช็คดีๆนะว่าปิดทุกอย่างไว้แล้ว เดี๋ยวเอาไปเทที่อื่นละซวยนะ โอเค เทเรียบร้อยแล้ว ได้เรียบร้อยตามต้องการ คราวนี้ก็เอาพื้นมาปิดได้เลยนะคะ แล้วก็สั่งรื้อที่เทของเหลวซะ เรียบร้อย พอดีเอ๊ได้ลูกพิษมาจาก Printing Pot นะคะ อยากจับไปขังในห้องจังเลย มีคนมี skill จับไหมอ่ะ เดี๋ยวไปเปิดดูก่อน อัพใครดี อ่ะ อันนี้ก็ได้ คราวนี้ แอดจะเอามาไว้ห้องนี้แหละ ที่แอดสร้างบันไดเพราะว่าไม่ให้พิบเขาปลูกอะไรใดๆทั้งสิ้นตรงนี้นะ <laughs> ไม่ให้ปลูก เราก็ต้องทำบันไดขวางไว้ เดี๋ยวจับมาปล่อยตรงนี้แล้วกัน พื้นที่เราก็ค่อนข้างคับแคบนะคะ เพราะว่าเราขยายออกไปด้านข้างไม่ได้เลย เพราะติดสลาม เราจะต้องพร้อมจริงๆแหละ ถึงจะไปเล่นกับสลามได้ ไม่งั้นก็ฟุ้งกระจายไปทั่วฐานแน่ๆเลย เอาละค่ะ คราวนี้เรามาดูห้องสร้างออกซิเจนของเรากันว่าเรียบร้อยไหม สายไฟ สายไฟตัวนำนะ เดินเรียบร้อย ท่อหล่อเย็น โอเค เรียบร้อย แล้วก็ท่อน้ำเข้ามาที่เครื่อง Electrolyzer ก็เรียบร้อยนะคะ ท่อก๊าซ อันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อน แบบเอาไว้เผื่อเนาะ เพราะว่าเราจะปิดห้องแล้ว ถ้าทุกอย่างเรียบร้อยเราก็ปิดห้องได้เลยค่ะ การสร้างบล็อกตัวนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ก๊าซไฮโดรเจนเนี่ยกับออกซิเจนเนี่ยไม่มารวมกันเนาะ เพราะว่าเกมนี้ก๊าซมันจะไม่ไหลหากันทางมุมทะแยง แล้วพอดีว่าเรามาใช้พื้นรูระบายอากาศเนี่ยมันจะสามารถไหลหากันได้เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องสร้างพื้นธรรมดากั้นไว้ด้านบนนะคะเราต้องค่อยๆสร้างไปทีละอันนะคะ เพราะว่าถ้าสร้างจากข้างนอกเข้ามาข้างในเนี่ย บล็อกมันสูงสามชั้นนะดูมันออกไม่ได้เอาละโอเค คราวนี้เราก็จะปิดตรงนี้นะ เราก็สั่งดูออกมาก่อน เดี๋ยวขังไว้ข้างใน เธอก็ออกมาด้วยสิ เอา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 เดี๋ยว ฮัลโหล อยากตายอ่ะ โอเค ถือว่าเรียบร้อยนะคะ ห้องนี้ปิดแล้ว พร้อมใช้งานนะ แต่ยังไม่มีไฟ แล้วคราวนี้เราก็ต้องดูดอากาศออกเนาะ เพื่อให้มันเป็นสุญญากาศ ข้างล่างเนี่ยมันมีคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ด้วย แต่ถ้ามันไม่มีคาร์บอนไดออกไซด์เราก็ไม่ต้องดูดออกก็ได้ แต่บังเอิญว่ามันมี คราวนี้เรามาสังเกตดูนะคะว่า พื้นเนี่ยมันจะแยกชั้นของชั้นบนกับชั้นล่างเนี่ยออกอย่างชัดเจนเลย เพราะฉะนั้นก๊าซที่ เขาปล่อยออกไปเนี่ยซึ่งเป็นไฮโดรเจนจะปล่อยออกไปด้านบนเนาะ แล้ว ออกซิเจนก็จะปล่อยออกมาด้านข้างตรงนี้นะคะ ก๊าซเขาก็จะไม่ผสมกัน คราวนี้แอร์ต้องการห้องผลิตไฟฟ้า ขอใช้พื้นที่ตรงนี้แล้วกัน สำหรับ อี พี นี้แอร์ก็คงต้องขอลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะมาสร้างห้องผลิตไฟฟ้าตรงนี้กันเนาะ แล้วก็มาเดินเครื่องผลิตออกซิเจนกันว่าจะเป็นยังไง สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ